หลายคนเคยมีอาการรองช้ำหรือปวดส้นเท้าแล้ว ไม่รู้ว่าจะใส่อุปกรณ์ชิ้นไหนออกจากบ้านดีใช่ไหมล่ะครับ และคลิปนี้นะครับ ทางคลินิกรักเท้าจะแนะนำผลิตภัณฑ์จากญี่ปุ่น ที่ลดแรงกระแทกและสะดวกสบายเพราะสามารถใส่กับรองเท้าได้แทบทุกประเภทเลยนะครับ และเราก็มาลองดูกันเลยครับ อาการรองช้ำหรือปวดส้นเท้านั้น เป็นการอักเสบบริเวณผังผืดใต้ฝ่าเท้าครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับ จะมีอาการปวดบริเวณที่ส้นเท้าในตอนที่เรายืนเดินหรือวิ่ง หรือแม้กระทั่งตอนที่เราตื่นนอนตอนเช้าก้าวแรกๆนะครับ และหนึ่งในหลักสำคัญในการดูแลอาการรองช้ำก็คือการลดแรงกระแทกครับ และในส่วนนุ่มเขียวนะครับ จะเป็นการลดแรงกระแทกในส่วนบริเวณนอกบ้านครับ เรามาดูในส่วนของอุปกรณ์กันเลยนะครับ นี่คืออุปกรณ์นุ่มเขียวนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์จะแบ่งเป็นข้างซ้ายและข้างขวาครับ ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาลองข้างขวาให้ดูนะครับ ในส่วนของส้นเท้านะครับ จะเป็นแผ่นยางโพลียูรีเทนครับ ซึ่งในส่วนของยางโพลียูรีเทนนี้จะมีคุณสมบัติในการรองรับแรงกระแทกได้ดีเลยครับ และนอกเหนือไปจากนั้นนะครับ ด้านข้างจะมีแผ่นซิลิโคนนะครับ เพื่อช่วยประคองในส่วนบริเวณของส้นเท้าได้ด้วยครับ และในส่วนด้านข้างนะครับ จะเป็นตีนตุ๊กแกหรือแผ่นแปะครับ ซึ่งจะทำให้เราสามารถปรับระดับความกระชับของอุปกรณ์ได้ด้วยครับ และในส่วนของผ้าด้านข้างนะครับ ก็จะมีความคงทนและระบายอากาศได้ดีเลยครับ และเราก็ไปดูในส่วนบริเวณส้นเท้ากันนะครับ สังเกตนะครับ ในส่วนนี้จะมีความนุ่มและระบายอากาศได้ดีเลยครับ แล้วเราก็ไปดูวิธีการใส่กันเลยนะครับ อุปกรณ์จะแบ่งเป็นข้างซ้ายและข้างขวานะครับ สังเกตนะครับ ในส่วนบริเวณโลโก้นั้นจะอยู่ข้างเท้าด้านในเสมอครับ ส่วนวิธีการใส่ก็ง่ายมากเลยครับ เพียงแกะตัวตุ๊กแกหรือแผ่นแปะออก แล้วเราก็ใส่บริเวณส้นเท้าตามในคลิปเลยนะครับ แนะนำรัดให้กระชับพอประมาณ แต่อย่าแน่นจนเกินไปนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ และเราก็มาดูวิธีการใส่กับรองเท้ากีฬากันครับ สำหรับท่านใดที่มีอาการปวดส้นเท้าหรือรองช้ำนั้น ลองใช้นุ่มเขียวเพื่อลดแรงกระแทกนอกอาคารกันดูนะครับ แล้วหากท่านใดดูแล้วมีคำถามต้องการถามที่ปรึกษาเพจ สามารถฝากข้อความไว้ที่ไลน์ได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการแอดไลน์ก็สามารถไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า แอทไซน์ เลิฟฟุต ครับ แต่ถ้าสะดวกทาง Facebook ก็สามารถไปที่ Facebook คลินิกรักเท้าได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ